ปลายฝันของลีโอ ตอนที่ เจ็ดทับหนึ่ง ดีไซเนอร์จำเป็น หลังจากควบคุมอาการใจเต้นแรงของตัวเองให้กับคำพูดแสนน่ารักของคนพี่อย่างดาริโอจนสงบลง ลีโอก็ขับรถมุ่งตรงมายังคณะเรียนของอีกฝ่าย และโชคดีที่เขามาทันเวลาไม่ทำให้คนตัวเล็กข้างกายต้องมาเรียนสาย ไม่งั้นแล้วก็เขาต้องโทษตัวเองไปตลอดทั้งวันแน่ๆ ขอบใจที่มาส่ง พี่เข้าเรียนก่อนนะ ดาริโอพูดขึ้นทั้งส่งยิ้มให้กับลีโอ พลางหันไปเปิดประตูรถ แต่ก่อนจะลง ก็โดนลีโอเรียกไว้ซะก่อน นั่นจึงทำให้ดาริโอหันกลับมาหาอีกครั้งแล้วเอ่ยถาม ลีโอมีอะไรหรอ เลิกเรียนตอนเย็น ผมมารับนะครับ อ่ะ อืม พี่จะรอนะ ดาริโอเผยยิ้มขึ้น ก่อนหันไปเปิดประตูแล้วลงจากรถไป ลีโอมองตามร่างเล็ก จนอีกฝ่ายหายเข้าไปในตึก จึงค่อยเคลื่อนรถกลับมายังคณะเรียนของตัวเอง และเมื่อมาถึงก็เจอกับเพื่อนสนิทของเขาอย่างไลอันกับเซน ที่กำลังยืนรอเขาที่หน้าตึกเรียน คล้ายกับว่ามีเรื่องสำคัญอยากจะคุยกับเขา อ้าวพวกมึง ทำไมถึงมายืนรออยู่ตรงนี้ ลีโอเอ่ยถาม พลางหันไปหาเซน ที่น่าจะเป็นคนที่มีธุระกับเขามากกว่าไลอัน คือกูมีเรื่องจะคุยกับมึงนิดหน่อย เซนตอบกลับทั้งเดินเข้ามาหาลีโอ มึงมีเรื่องอะไรจะคุยกับกู คืออย่างนี้เว้ยมึง เสียงของศาสตราจารย์ที่ยังคงบรรยายบทเรียนอยู่หน้าคลาสดูเหมือนจะไม่เข้าหูของลีโอเลยแม้แต่น้อย เพราะในหัวของเขาตอนนี้เอาแต่คิดเกี่ยวกับเรื่องที่เพื่อนสนิทของตนอย่างเซนขอให้ช่วย ซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก เพียงแค่ว่าเขามีอาการเหมือนเด็กหวงของขึ้นมาก็เท่านั้นเอง แต่ว่าจะให้ปฏิเสธเพื่อนไปก็ดูจะใจแคบเกินไป นั่นจึงทำให้เขาได้แต่นั่งคิดมากอยู่เนี่ย จนเพื่อนหนุ่มที่นั่งข้างกันอย่างไลอันต้องเอ่ยถามขึ้น เป็นอะไรของมึง กูเห็นมึงนั่งถอนหายใจมาหลายรอบละ เปล่านี่ เปล่าอะไร หรือว่ามึงกังวล เรื่องที่ไอ้เซนขอให้มึงช่วย ลีโอหันมาหาเพื่อนสนิทของตน พลางแสดงสีหน้าเอือมระอาออกมา เพราะดูเหมือนว่าอีกฝ่ายมักจะรู้ทันเขาตลอดเวลา เออ กูยอมรับก็ได้ เรื่องนั้นแหละ เมื่อเห็นว่าถึงจะปิดบังไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร ลีโอจึงเลือกที่จะพูดตรงๆออกมากับไลอัน เฮ้อ มึงนี่จริงๆเลยนะ ก็กูรักกูห่วงของกูนี่หว่า แต่จะให้ปฏิเสธไอ้เซน ก็ดูจะแล้งน้ำใจเกินไป มึงก็ไม่ต้องปฏิเสธไง แต่ว่าให้เจ้าตัวเขาปฏิเสธเอง เพราะว่ามึงแค่มีหน้าที่ไปขอร้องให้ไอเซนก็เท่านั้นเอง คำพูดของไลอันทำให้ลีโอพยักหน้าอย่างเห็นด้วยก่อนเอ่ยพูด จริงของมึงวะไอ้ไลอัน ไลอันได้แต่ส่ายหัวให้กับท่าทางของลีโอจนอดที่จะพูดขึ้นอีกครั้งไม่ได้ มึงนี่มันขี้หวงจริงๆเลยนะ ลีโอไม่ได้ตอบกลับอะไร นอกจากยักไหล่ให้กับไลอันทีนึง แล้วหันกลับไปสนใจเนื้อหาของวิชาเรียนด้านหน้าต่อ กลับมาที่ทางด้านของดาริโอ แบบชุดนี้สวยจังเลย ถ้าตัดเย็บออกมาต้องสวยมากแน่ๆ มีเกลเอ่ยขึ้น ขณะมองดูแบบชุดเดทที่ดาริโอเพิ่งออกแบบเสร็จบนสมุดสเก็ต แต่ฉันว่าดูเหมือนมันจะขาดอะไรบางอย่างไป ดาริโอพูดพลางทำท่าคิด เพราะถึงแม้ว่าชุดเดทที่เขาเพิ่งออกแบบเสร็จนี้ มันจะดูสวยและเรียบหรู แต่มันยังไม่สุดเหมือนว่าขาดอะไรบางอย่างไป งั้น นายลองเพิ่มกระดุมคริสตัลเข้าไปตรงที่นายแหวกข้างดีไหม ชุดมันจะได้ดูไม่เรียบเกินไป ดาริโอหันมาพยักหน้าให้กับมิเกล ก่อนหยิบดินสอและสีไม้ขึ้นมาวาดรูปกระดุมคริสตัลลงไปในแบบชุดเดรสของตน พลางเผยยิ้มอย่างพอใจ แล้วหันมาพูดกับมิเกลอีกครั้ง ดูดีขึ้นจริงๆด้วย ขอบใจนายมากนะมิเกล ไม่เห็นต้องขอบใจเลย ฉันก็แค่เสนอไป ไม่คิดว่ามันจะ work พูดอะไรอย่างนั้นล่ะมิเกล ความจริงนายเก่งนะ บางทีอาจจะเก่งกว่าฉันก็ได้ พอได้คำชมจากดาริโอ มิเกลก็รีบส่ายหัวปฏิเสธในทันที พลางเอ่ยตอบ ไม่หรอก ฉันไม่ได้เก่งอะไรเลย อีกอย่างเป็นเพราะชุดที่นายออกแบบ มันสวยมากอยู่แล้ว แค่เพิ่มอะไรเล็กๆน้อยๆเข้าไป ให้มันสมบูรณ์ขึ้นก็เท่านั้นเอง ก็นั่นแหละ ฉันถึงได้บอกว่านายเก่งไง เพราะสิ่งที่สำคัญของนักออกแบบคือ การมองเห็นจุดบกพร่องเล็กๆน้อยๆ และสามารถเติมเต็มให้มันสมบูรณ์ขึ้น ซึ่งนายก็มีคุณสมบัติข้อนั้นอยู่มากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเลิกคิดว่าตัวเองไม่เก่ง แล้วมาสร้างสรรค์ผลงานในคอลเลกชันซัมเมอร์บนรันเวย์ในกลางปีนี้กันดีไหม มิเกลเบิกตาโพลงให้กับดาริโอแทบจะทันทีที่อีกฝ่ายพูดแบบนั้น ก่อนถามขึ้นเพื่อความแน่ใจ เพราะกลัวว่าตัวเองจะคิดไปคนเดียว ที่นายพูดเนี่ย นายหมายความว่ายังไงหรอเดีย ก็หมายความว่า ฉันจะชวนนายให้มาร่วมทำแฟชั่นโชว์ที่ทางมหาลัยจะจัดขึ้นกลางปีนี้ไง นี่นายพูดจริงเหรอ จริงสิ ว่าแต่นายเถอะ สนใจที่จะจับคู่กับฉันไหม มีเกลรีบพยักหน้ารัวเร็วให้กับดาริโอพลางฉีกยิ้มและเอ่ยตอบกลับ สนใจสิสนใจ ขอบคุณนายมากนะที่ให้ฉันร่วมทีมด้วย ตอนแรกฉันนึกว่าจะได้ทำแฟชั่นโชว์คนเดียวซะแล้ว พูดอะไรอย่างนั้นเล่า เราเป็นเพื่อนกันนะ ลืมไปแล้วหรือไง ถ้าฉันไม่จับคู่กับนาย แล้วฉันจะจับคู่ทำแฟชั่นโชว์กับใครล่ะ ดาริโอเอ่ยขึ้นทั้งเผยยิ้มให้กับเพื่อนหนุ่มที่ยังไม่ค่อยมั่นใจในฝีมือของตัวเองอย่างมิเกล ก่อนหันมาเก็บอุปกรณ์ออกแบบ ยัดเข้ากระเป๋า เพราะดูเวลาแล้ว เจ้าเด็กยักษ์ตัวโตคงกำลังขับรถมารับเขา บางทีอีกฝ่ายคงมารอเขาที่หน้าตึกแล้วมั้ง นี่นายจะกลับแล้วเหรอเดีย อืม พอดีนัดกับลีโอไว้น่ะ ว่าแต่นายเถอะไม่กลับหรือไง ดาริโอพูดทั้งขยับตัวลุกจากเก้าอี้แล้วหยิบกระเป๋าขึ้นสะพาย ฉันว่าจะสเก็ตแบบชุดอีกสักหน่อยแล้วค่อยกลับน่ะ ตามใจแล้วกัน งั้นฉันกลับก่อนนะ ดาริโอเอ่ยลาเพื่อนของตัวเองเพียงแค่นั้น ก่อนหมุนตัวเดินออกจากห้องเรียนไป และเมื่อออกมาถึงหน้าตึกก็เห็นเจ้าเด็กยักษ์ตัวโตอย่างลีโอ ยืนพิงรถรอเขาอยู่อย่างที่คาดการไว้ นั่นจึงทำให้ดาริโอรีบสาวเท้าเข้าไปหา มานานแล้วเหรอลีโอ ไม่นานเท่าไหร่ครับ เมื่อได้รับคำตอบจากคนตัวโต ดาริโอก็ทำเพียงพยักหน้าให้ก่อนก้าวขาขึ้นไปนั่งตำแหน่งข้างคนขับที่ลีโอเปิดประตูรถรอเขาอยู่ และเมื่อลีโอเดินอ้อมขึ้นไปนั่งประจำที่คนขับ เขาจึงหันไปพูดคุยกับอีกฝ่าย ลีโอ เรียนวันนี้เป็นไงบ้าง ก็ดีครับ แล้วพี่เดียล่ะ ก็ดีนะ วันนี้พี่กับมิเกลช่วยกันออกแบบชุดเพื่อเข้าร่วมโชว์ในงานคอลเลกชันซัมเมอร์ที่ทางมหาลัยจะจัดขึ้นในกลางปีนี้น่ะ งั้นช่วงนี้พี่เดียก็ยุ่งสินะครับ การหันมาเอ่ยถามด้วยใบหน้าคล้ายกับดีใจของลีโอ เล่นเอาดาริโอต้องขมวดคิ้วหมุนก่อนเอ่ยตอบกลับไป ความจริงก็ไม่นะ เพราะอีกตั้งหลายเดือนกว่างานจะเริ่มจัดขึ้น จากตอนแรกที่มีอาการดีใจ แต่ตอนนี้เจ้าเด็กยักษ์ตัวโตกลับแสดงสีหน้าเป็นกังวลจนดาริโออดที่จะเอ่ยถามอีกครั้งไม่ได้ ลีโอมีอะไรหรือเปล่า เปล่าครับ งั้นเหรอ แต่สีหน้าดูไม่ดีเลยนะ เออ พี่เดียครับ หืม ว่าไง คือวันนี้พี่เดียช่วยไปทำอาหารทานกันสองคนที่ห้องของผมได้ไหมครับ คำเอ่ยขอแบบไม่ทันตั้งตัวของเจ้าเด็กยักษ์ตัวโตทำเอาดาริโอนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนพยักหน้ารับแล้วเผยยิ้มออกมา เมื่อรู้ว่าลีโอคงจะสังเกตเห็นอาการของเขาเมื่อเช้าว่าอยากขึ้นห้องของอีกฝ่ายมากแค่ไหนถึงได้ชวนให้เขาไปทำอาหารให้ทานที่ห้องของอีกฝ่ายในคืนนี้ ได้สิ แล้วลีโออยากจะทานอะไรหรอ สปาเกตตี้ครับ สปาเกตตี้อีกแล้วหรอ เมื่อวานก็เพิ่งทานไปเองนะ ไม่เบื่อบ้างหรอ ดาริโอแสดงสีหน้าแปลกใจให้กับเมนูที่เจ้าเด็กยักษ์ตัวโตเอ่ยขอ แต่ทว่าไม่นานคนที่เริ่มเคลื่อนรถออกจากมหาลัยก็หันมาตอบเพื่อคลายความสงสัยของเขา ถ้าเป็นสปาเกตตี้ที่พี่เดียทำ ต่อให้ต้องทานทุกวัน ผมก็ไม่เบื่อหรอกครับ เจ้าเด็กนี่จะหยอดเก่งเกินไปแล้วนะ ดาริโอได้แต่เอ่ยขึ้นในใจก่อนจะหันใบหน้าอันเห่อร้อนของตัวเอง มองออกไปยังนอกกระจกรถ ไม่ได้พูดคุยกับลีโอต่อ เพราะกลัวว่าเจ้าเด็กยักษ์ตัวโต จะพูดอะไรที่ทำให้เขาเขินอายมากขึ้นจนทำตัวไม่ถูกอีก ความจริงไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบหรืออะไรหรอกนะ เพียงแค่ขอถอยมาตั้งหลักก่อนแล้วกัน ห้องอาจจะรกนิดหน่อยนะครับ พี่เดียไม่ว่าอะไรผมนะ ลีโอรีบออกตัวทันทีเมื่อเปิดประตูเข้ามาในห้องพักของตน โดยมีคนตัวเล็กเดินตามเข้ามาไม่ห่าง ก่อนที่เขาจะเดินเลยไปยังครัว เพื่อวางของที่พวกเขาเพิ่งซื้อมา พี่จะว่าอะไรลีโอล่ะ อีกอย่างก็ไม่ได้รกอะไรนี่ ดาริโอเอ่ยตอบ ขณะก้าวขาไปนั่งที่โซฟาหน้าทีวี พลางกวาดตามองไปรอบๆห้อง ที่โดยส่วนมากแล้ว จะมีแค่เสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆ วางอยู่ที่โซฟาเท่านั้นเอง ซึ่งความจริงแล้ว ไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยมาที่ห้องของอีกฝ่ายหรอก เพราะตอนที่เขามาถึงอังกฤษแรกๆ แล้วไปเจอเจ้าเด็กยักษ์ตัวโตเมาแอ๋อยู่ที่ผับ เขาก็เป็นคนที่มาส่งอีกฝ่ายที่ห้องนี้เอง แต่ว่าตอนนั้นเขาไม่ได้สนใจที่จะมองสำรวจห้องของลีโอ เพราะมัวแต่เช็ดตัวให้อีกฝ่าย แล้วก็กลับที่พักของตัวเองไป น้ำครับพี่เดีย ดาริโอละสายตาจากการมองสำรวจห้องพักของลีโอ แล้วหันมาหาอีกฝ่ายที่หย่อนกายลงนั่งข้างๆเขา พร้อมทั้งยื่นขวดน้ำมาให้ ขอบใจนะ ดาริโอรับขวดน้ำมาเปิดดื่ม ก่อนหันกลับมาหาคนตัวโต ที่ตอนนี้เริ่มแสดงสีหน้าเป็นกังวล เหมือนตอนที่อยู่บนรถ จนเขาอดที่จะถามขึ้นอีกครั้งไม่ได้ ลีโอมีอะไรจะพูดกับพี่หรือเปล่า เออ เปล่าครับ แต่ความจริงก็มี อะไรของเราเนี่ย สรุปว่ามีหรือไม่มี ดาริโอหลุดหัวเราะนิดหน่อย ก่อนวางขวดน้ำในมือลงที่โต๊ะ แล้วหันมามองเด็กยักษ์ตัวโตอย่างจริงจัง รอคอยว่าอีกฝ่ายจะพูดอะไรกับเขา คือว่าเพื่อนของผมที่เรียนเกี่ยวกับสาขาภาพยนตร์ ตอนนี้มันกำลังทำหนังสั้นแนวแฟนตาซี ลีโอหยุดพูดนิดหน่อยพลางมองสบตากับคนตัวเล็กที่ยังคงตั้งอกตั้งใจฟังเรื่องที่เขาจะพูด ก่อนสูดลมหายใจเข้าปอด แล้วเอ่ยพูดขึ้นอีกครั้ง ซึ่งตอนนี้ทางทีมของมัน ขาด costume designer เพื่อมาออกแบบเสื้อผ้าให้กับตัวละคร และมันก็เห็นว่าพี่เรียนเกี่ยวกับด้านนี้ และยังรู้จักกับผม มันเลยอยากขอความช่วยเหลือจากพี่ในครั้งนี้ ได้สิ ถ้าหากว่าเพื่อนของเราไว้ใจพี่ พี่ก็เต็มใจช่วย การตอบกลับมาแทบจะทันทีของดาริโอ เล่นเอาลีโอต้องแสดงสีหน้าขัดใจออกมา จนทำให้ดาริโอต้องถามขึ้นอีกครั้ง เพราะคิดว่าตัวเองพูดอะไรผิดไปหรือเปล่า ทำไมลีโอทำหน้าแบบนั้นล่ะ พี่เต็มใจช่วยเพื่อนของเราจริงๆนะ ที่ผมทำหน้าแบบนี้ เพราะพี่เต็มใจช่วยเพื่อนผมนั่นแหละครับ อ้าว ดาริโอได้แต่อุทานออกมาเบาๆ เพราะตอนนี้เขาเริ่มจะไม่เข้าใจว่าอีกฝ่ายเป็นอะไร ทั้งที่เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธการขอความช่วยเหลือจากเพื่อนของเจ้าตัวในครั้งนี้ และยิ่งไม่เข้าใจหนักขึ้นเมื่อลีโอหันมาถามเขา พี่เดียปฏิเสธเพื่อนผมได้ไหมครับ ฮะ ลีโอว่าไงนะ